ขนมจีนแกงไตปลา ขนมจีนแกงไตปลา บอกตรงๆสารภาพตรงๆเลยนะคะ ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนั้นแกงไตปลาหรือแกงป่าจะเป็นเมนูสุดท้ายที่อีฉันจะเลือกกินค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอีฉันก็จะเป็นแกงเขียวหวานหรือน้ำยากะทิ แต่ณตอนนี้เมื่อคุณสามีไขมันขึ้นนะคะ ดิฉันซึ่งเป็นภรรยาก็ต้องกินตามคุณสามีค่ะ เลยจัดแกงไตปลามาค่ะ และขนมจีนเจ้านี้ก็เป็นอะไรที่เคยเคยกันอยู่แล้วค่ะ เคยอุดหนุนเคยซื้อสนับสนุนกันอยู่แล้วนะจ๊ะ และที่สำคัญมีบริการส่งถึงที่ด้วยนะจ๊ะ จำหน่ายในราคาชุดละ สี่สิบ บาทค่ะทุกคนค่ะ และด้วยรสชาติที่เป็นแบบพอดีกินกันทุกคนค่ะ พอดีกินนะคะ ก็คือว่าไม่ได้เผ็ดโดดจนกินไม่ได้ บางทีแกงไตปลาหรือแกงป่าบางเจ้าจะเผ็ดโดดจนกินไม่ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเจ้านี้คือพอดีกินค่ะ กินขนมจีนจะให้อร่อยนอกจากแกงหรือว่าน้ำยาจะต้องเข้มข้นและถึงเครื่องแล้วนะคะ ผักก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ผักยิ่งเยอะยิ่งอร่อยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยหรือไม่อร่อยก็ดูจากการที่ดิฉันกินก็น่าจะทราบแล้วนะคะว่ามันอร่อยหรือเปล่าชอบคลิปนี้ คลิปนี้ดีมีประโยชน์มีสาระรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะพี่จอยพากินบายชุมพรจ้า